อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่วจี อีก 600 เมตรเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงแล้วนะฮะที่พักของเราในคืนนี้นะคะ เนี่ยวรฉัตรบูติกนะฮะ ห้อง 207 ก็ โรงแรมเขามีแค่2ชั้นนะฮะ เมื่อกี้เราเข้าไปเช็คอินแล้ว แล้วก็มาเอาของนะ จริงแล้วก็ชอบแบบนี้นะ ไม่ชอบอะไรที่มันมีลิฟต์นะ เอาแค่2ชั้นนี้ก็โอเคแล้วนะ มีอาหารเช้าให้ด้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9ห้องนะ น่าจะประมาณ9ถึง10ห้องนะคะ ด้านล่าง อันนี้เป็นชั้นบนนะ204 206ถึงแล้วนะคะ207ก็ประตูเขาก็เป็นระบบคีย์การ์ดนะ เป็นระบบคีย์การ์ดนะ ความปลอดภัยก็โอเคอยู่นะ มีทั้งคีย์การ์ดและตัวล็อกนะฮะ อันนี้ก็ห้องน้ำ แยกโซนเปียกโซนแห้งนะ ส่วนตรง ห้องนอนนะ อันนี้โคมไฟเขา ก็มี ทีวี ตู้เย็น การต้มน้ำร้อนนะไม่มีไดเป่าผมนะ สำหรับสาวๆนะ อันนี้มี ก็คือ เป็นไมโครเวฟนะฮะ รองเท้า มีอะไร อ๋อมีนะฮะ ไดร์เป่าผมนะมีอยู่นะ ตรงระเบียงนะฮะ ราคานะคะ 1,200 บาทนะคะพร้อมอาหารเช้า วรฉัตรบูติกนะคะอยู่ที่ ตรงเทศบาลหล่มสักนะคะ ก็อยู่ในตัวอำเภอหล่มสักนะเข้ามาก็ไม่ยากนะคะให้เส้นทางไว้ละ มาดูเมนูอาหารเช้าของที่นี่นะฮะ ตรงโซนนี้ก็เป็นชากาแฟนะคะโอวัลตินนะแล้วก็มีขนมปังมีคอนเฟกนะ แล้วตรงโซนนี้นะคะ อ้อมมาตรงนี้มีไข่ลวกให้ด้วยนะฮะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นข้าวต้มนะ โอเคอันนี้เป็นข้าวต้ม เนี่ย
รู้สึกว่า ตอนที่กินแค่กิน
อันนี้เป็นหมูปิ้งกับข้าวเหนียวนะฮะ หมูปิ้งน่ากินนะฮะ
ที่วิพากษ์ ฉีดยา
ไข่ดาวแฮมไส้กรอกนะฮะตรงนี้ โอเคนะคะสำหรับบรรยากาศของวรฉัตรบูติกก็ใช้ได้นะคะอยู่ที่หล่มสักนะก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวหล่มสักนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ